เบียร์พาคุณผู้ชมมาอยู่ย่านนางเลิ้งค่ะ พามาร้านที่เก่าแก่มากๆ นางเลิ้งอาร์ต ร้านทำล็อกเก็ตหินเจ้าแรกของไทยค่ะ ไปกันเลย และตอนนี้นะคะ เบียร์ก็อยู่กับทายาทรุ่นที่ 4 ของนางเลิ้งอาร์ต ต้องบอกว่านางเลิ้งอาร์ตค่ะ อยู่คู่กับเมืองไทย อยู่คู่กับย่านนางเลิ้งเนี้ยกี่ปีแล้วนะ
น่าจะ100 กว่าปีแล้วค่ะ
100 กว่าปีที่สำคัญเป็นร้านที่ทำล็อกเก็ตหินเจ้าแรก
ค่ะ ล็อกเก็ตหินใช่ ค่ะ
ไทย ล็อกเก็ตหินใช่ไหมคือทำมาจากหิน
ไม่ได้ทำมาจากหินค่ะแต่คนไทยเรียกติดปากว่าล็อกเก็ตหินเฉยๆทำเป็นเซรามิกค่ะ
อ้าวจริงเหรอ ล็อกเก็ตหิน จริงๆวัสดุที่ใช้คือทำมาจากอะไรเหรอคะ แล้วก็ที่เห็นอยู่ในมือของเบียร์เนี่ยก็จะมีทั้งเป็นอันนี้จะเป็นสี อันนี้ก็จะเป็น
ซีเปีย
ซีเปีย แล้วก็ที่เห็นอยู่ที่วางโชว์ตรงนี้คือมีทั้งที่เป็นเหมือนเป็นทรงวงรี มีทั้งที่เป็นแบบรูปหัวใจเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยก็มี
ค่ะ ค่ะเพราะว่าทางร้านเราเหมือนตัดเองนะคะตัดด้วยมือเพราะฉะนั้นอยากจะทำรูปทรงอะไรเนี่ยอันเนี้ยก็สามารถสั่งได้เลยค่ะ
ก็สั่งได้เลย อ๋อคือนอกจากจะเป็นล็อกเก็ตหินเจ้าแรกแล้วอ่ะก็คืองานที่ทำจนถึงทุกวันเนี้ย100 กว่าปีเนี่ยก็คือเป็นงานที่
ทำมือค่ะ
ทำด้วยมือ
นี่แหละค่ะ เอกลักษณ์ของนางเลิ้งอาร์ตก็คือล็อกเก็ตหินทุกชิ้น เป็นงาน handmade ทำด้วยมือตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้าย ถ้าพูดถึงล็อกเก็ตหินเนี่ยคนรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นรุ่นคุณปู่คุณย่าแล้วก็ยุคนั้นเรียกว่าเป็นแฟชั่นกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะสมัยก่อนการจะเก็บรูปคนรักหรือคนสำคัญเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะถ่ายแล้วก็ save ลงมือถือได้ง่ายๆ แบบสมัยนี้ซะเมื่อไหร่ กว่าจะได้แต่ละรูปเขาจึงต้องหาที่เก็บและก็ติดตัวไว้เป็นอย่างดี ล็อกเก็ตหินจึงเป็นหนึ่งตัวเลือกยอดนิยมในยุคนั้นค่ะ ล็อกเก็ตหินเริ่มเข้ามาเป็นที่นิยมของคนไทยในสมัยรัชกาลที่ 5 เพราะช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ความเจริญและก็อิทธิพลจากชาติตะวันตกเข้ามามีบทบาทในไทยมากพอสมควร และนางเลิ้งอาร์ตก็เกิดขึ้นในยุคนั้น โดยคุณทวดหมอยหยุ่นแซ่เหี่ยว หรืออาจศิลปะวานิชเป็นชาวจีนที่ได้เข้ามาอยู่ในเมืองไทย เดิมทีคุณทวดอาจเปิดร้านนางเลิ้งอาร์ตเป็นร้านถ่ายรูปค่ะ แต่พอมีแฟชั่นของล็อกเก็ตหินแพร่เข้ามาเนี่ย คุณทวดอาจจึงศึกษาวิธีการทำล็อกเก็ตหินจนสำเร็จ และนางเลิ้งอาร์ตก็กลายเป็นร้านล็อกเก็ตหินเจ้าแรกของไทยค่ะ
นี่คุณพ่อสวัสดีค่ะ อันนี้กระบวนการไหนคะเนี่ย
อ๋อทำพื้นล็อกเก็ตนะครับ
พื้นล็อกเก็ต
นะ มันเป็นตัวที่เป็นสีขาวๆที่คุณจะเห็นในตู้จะเป็นตัวที่ยังไม่ลงรูปนะฮะสีขาวล้วนนะฮะครับอันนี้เป็นขั้นตอนการทำเลย
อ่ะ ค่ะ
แผ่นทองเหลืองค่ะตัดตามรูปทรงต่างๆ
แผ่นทองเหลือง ตามรูปทรงที่ลูกค้าต้องการใช่ไหมคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอามาเคลือบเหรอคะ
อืม ใช่ค่ะ
กระบวนการเคลือบเหรอเขาเรียกว่าอะไรนะเคลือบ
เรียกว่าเคลือบก็ได้
เซรามิกอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อ ซึ่งพอมาลงมาทาเนี่ยคือต้องเอามาเผาอย่างนี้เพื่อที่จะได้ออกมาเงาแบบนี้เหรอ
ใช่เพราะมันจะได้ละลาย
นานไหมคะเผาแบบนี้
ก็แป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งเฮ้ยหนูชอบเพิ่งรู้ว่ามันมีอย่างนี้
จริงๆก็ทำทีละชิ้นค่ะตกชิ้นหนึ่งก็เผาประมาณ5 นาทีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อชิ้นหนึ่งเผา5 นาที
ค่ะ
ถ้าแบบในการทำล็อกเก็ตชิ้นงานหนึ่งใช้เวลาในการทำเท่าไหร่อะคะ
เดือนกว่าค่ะ
หรอ
ได้ยินไม่ผิดหรอกค่ะคุณผู้ชมกว่าจะได้ล็อกเก็ตหินแต่ละชิ้นใช้เวลาเดือนกว่า เพราะทุกขั้นตอนมีรายละเอียดมากๆ อย่างแผ่นทองเหลืองเนี่ยหลังจากตัดเป็นรูปร่างที่ต้องการก็นำมาขัดให้สะอาดเงาวับซะก่อน แล้วค่อยมาเผาเคลือบเซรามิก แต่กว่าจะได้เซรามิกผงแบบนี้ก็มาจากก้อนเซรามิกที่เขาบดด้วยมืออีกทีค่ะ
เรียกว่าเป็นตู้โชว์ที่
ค่ะ
นอกจากจะโชว์ล็อกเก็ตให้เห็นแล้วเนี่ยคือโชว์ถึงเขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์และกระบวนการทำใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่างที่ในนี้ที่เราเห็นในครก
อันนี้เป็นครกหินค่ะตัวนี้เป็นครกหินจะเอาไว้สำหรับบดพวกกระจกแล้วก็บดตัวเซรามิกที่เอามาใช้ทำพื้นนะคะพอดีตอนมันมาเนี่ยมันจะเป็นก้อน
แล้วนี่ก็จะเห็นเป็นพวกพู่กันกับสี
ค่ะพอดีสีเนี่ยมันจะอยู่ตามมันอยู่แบบในขวดอะค่ะเป็นสีแร่ธรรมชาติ
เป็นผงอย่างเงี้ยหรอ
เป็นผงค่ะแล้วเราก็มาบดเอามาบดกับน้ำมัน
ค่ะ
ค่ะบดบนไอหินอ่อนเนี่ยค่ะ แล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบเป็นน้ำ
ซึ่งในบรรดากระบวนการทำล็อกเก็ตขั้นตอนการลงสีเป็นขั้นตอนที่ละเอียดที่สุดแล้วก็ใช้เวลามากสุดเลยค่ะ ถ้าเรามองรูปที่อยู่บนล็อกเก็ตหินแบบผ่านๆก็จะคล้ายว่าเป็นงานปริ้นหรืองานสกรีน แต่ถ้าสังเกตดีๆนะคะ จะเห็นว่าจริงๆแล้วนี่คืองาน paint ด้วยมือค่ะ แถมต้อง paint ถึง 3 รอบกว่าจะได้สีแล้วก็รูปที่เสมือนจริงแบบนี้ ต้องฝีมือขนาดไหนกันถึงทำได้ขนาดนี้
แล้วก็ตัวนี้ที่เป็นก้อนๆในกระปุก
ก้อนในกระปุกเหล็กนั่นเป็นกระจกค่ะ
กระจก
เป็นก้อนกระจกก่อนที่ยังไม่ได้บดแล้วก็เอามาบดด้วยครกหิน
ก็เอาก้อนกระจกนั้นมาบดอีกทีนึงอีก
ค่ะแล้วก็เอามาเผาเคลือบด้านบนสุดอะค่ะ
ล็อกเก็ตหินที่นางเลิ้งอาร์ตทำไมถึงยังคงเป็นงานที่ทำมือเป็นงานแบบหัตถกรรมอยู่จนทุกวันนี้ค่ะ
สาเหตุที่คงวิธีการแบบดั้งเดิมเอาไว้นะคะเพราะเรารู้สึกว่ามันมีความแบบเรียกว่าไงดี มันมีความเป็นเอกลักษณ์
อืม
อย่างหนึ่งของนางเลิ้งอาร์ตคือนางเลิ้งอาร์ตเนี่ยคิดค้นเป็นที่แรก
ค่ะ
แล้วสมัยก่อนอะงานล็อกเก็ตอะค่ะ มันเทคนิคมันเยอะมันมาจากยุโรป
อืม
ซึ่งเราเนี่ยเอามาปรับปรุงพัฒนาจนแบบมันเป็นสไตล์ของร้านเรา
อ่า
แล้วเราก็เลยแบบรู้สึกว่าถ้าเกิดเรานำเข้าเทคโนโลยีต่างๆที่คนอื่นเขาก็ผลิตได้เหมือนกันเข้ามาแล้วแบบว่ามันอาจจะทำให้เราสะดวกสบายขึ้นทำได้เยอะขึ้นแต่ว่ามันเสียเอกลักษณ์ตรงนี้ไป
มันก็ไม่มีจุดแตกต่างอะไรจากคนอื่นเลยแล้วก็เสน่ห์ของชิ้นงานมันก็ไม่ได้แตกต่างจากที่อื่นเลย
ใช่เพราะเรารู้สึกว่างานเขียนมันมีเสน่ห์มากกว่า เราเป็นคนรุ่นใหม่เราน่าจะมองอะไรได้ทันยุค
อ่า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 
นะ เราก็คิดว่าร้านเนี้ยมันสามารถพัฒนาไปได้มากกว่านี้อีกแต่เรายังคงความดั้งเดิมของไว้เพราะนี่มันคือเสน่ห์
อ่าอ่าอ่า
แต่ในเรื่องของการใช้สื่อต่างๆอาจจะต้องถูกพัฒนาออกไปอย่างที่บอกว่าคนรักนางเลิ้งอาร์ตเพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์แบบนี้ ตรงนี้เราต้องรักษาไว้
ถึงแม้ว่าความนิยมของล็อกเก็ตหินจะลดน้อยลงกว่าสมัยก่อนไปมาก แต่ก็ใช่ว่าจะถูกลืมหายไปนะคะ คนที่ยังชอบความคลาสสิก ความสวยงามของงานทำมือ ซึ่งเป็นเสน่ห์แล้วก็เอกลักษณ์ของนางเลิ้งก็ยังคงมีอยู่ และนี่ก็คือนางเลิ้งอาร์ต ความภาคภูมิใจที่สืบทอดกันมาเป็นร้อยปี